ให้รักต้องพรากไม่เคย
เฮ้ย นี่ตั้งใจทำงานหน่อย
โอ้ย คนมันง่วงอ่ะ
เฮ้ย มันชักจะมากขึ้นทุกทีเลยนะเนี่ย โอ้ยเรียกประชุมดึกดึกดื่นดื่นอยู่เรื่อยเลย ใช้คนยังกับใช้ควาย
อุ้ย บ้าเหรอ เจ็บเนี่ยฉันต้องทำ artwork ต่อนะสงสัยไม่ได้กลับบ้านแน่ๆเลยอ่ะ
ไอเรื่องไม่ได้กลับบ้านเนี่ยนะเรื่องเล็กนี่ดูขนาดพี่กุ้งดิพี่กุ้ง creative director มือหนึ่งของเราเป็นไงเพ่นไปแล้วพระเจ้าช่วยกล้วยทอดเอ้ย
และที่ฉันต้องขึ้นคานอยู่ทุกวันเนี้ยนะก็เพราะใครล่ะ
ใคร
ถ้าไม่ใช่ คุณลัดดามันนี่
ทางทรัพย์ไพศาลบริวเวอรี่ ตกลงให้ ID Ad Handle Product ทุกตัว รวมทั้ง Red Cat แบรนด์เนมสุดฮอตด้วย ถือเป็นเรื่องน่ายินดี พวกคุณพอจะมีไอเดียอะไรนำเสนอไหม
โอ้ย จะให้คิดอะไรตอนนี้ล่ะคะคิดไม่ออกแล้วค่ะมันดึกแล้ว
ฉันไม่อยากเห็น ID Ad on Air เป็นเอเจนซี่เน่าๆล้าหลัง เพราะฉะนั้น กรุณาทำงานอย่างทุ่มเทให้มากกว่านี้ด้วย ไม่ต้องสนใจว่าจะกลางวันกลางคืนดึกดื่นแค่ไหน
คือเจ้านายครับ คือมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่าทางทรัพย์ไพศาลเนี่ยเขามีเอเจนซี่ดูแลอยู่แล้วนี่ครับแล้วเอเจนซี่เขาก็ดูแลเป็นอย่างดีด้วยนะครับแต่ ID Ad ของเราเนี่ยเพิ่งจะโตได้แค่2 ปีเองนะครับ
เรื่องนี้พวกคุณไม่จำเป็นต้องรู้เป็นหน้าที่ของฝ่ายบริหาร
แต่บางอย่างฝ่ายสร้างสรรค์ก็ต้องรู้นะคะผู้จัดการ
คุณชูเกียรติกับฉันเป็นเพื่อนสนิทกัน เขาเชื่อมือฉัน คนอย่างรัตดามณีตั้งใจทำจริง แล้วก็ต้องทำให้ดีเหนือคนอื่น คุณสุชาติ คุณช่วยติดต่อคุณเมย์ครีเอทีฟฟรีแลนซ์พรุ่งนี้ด้วย คอนเซปต์แคมเปญใหม่เนี่ย จะต้องยิ่งใหญ่ สร้าง Impact ได้แรงกว่าที่เอเจนซี่เก่าทำไว้ให้ได้
Red Cat Whisky คนไทยจงเจริญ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 
เวลาประชุม ฉันต้องการไอเดียสร้างสรรค์จาก Copywriter ไม่ใช่อารมณ์ขันไร้สาระ
เฮ้ย นั่นใครอะ เฮ้ย หายไปไหนแล้ววะ ใครอะ โอ้ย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 ตกใจเลย
ตั้งใจทำงานหน่อยได้ไหมอรชร ไม่ใช่นึกจะลุกก็ลุก แบบนี้ฉันไม่ชอบ
ก็ ตะกี้เนี่ยค่ะดิฉันเห็นใครไม่รู้ใส่ชุดดำเดินไปเดินมาเนี่ยค่ะเสร็จแล้วก็วิ่งไปตกนู้น ไปไหนแล้วพ่อมา อ้าว ไม่เคยฟังคนอื่นเลย
ป้าทำหน้าที่ได้ดีมาก ฉันต้องการให้ป้าถอดกายทิพย์ ตามนางดุลยาและพงต่อไป เวลามันจะเป็นเครื่องพิสูจน์ ว่าใครเป็นเจ้าชีวิต ชี้เป็นก็ได้ ชี้ตายก็ได้ คิดถึงตอนเป็นเด็ก ฉันเข้ามาในนี้ครั้งแรก ตกใจแทบตาย
คุณหนูคะ กลับตึกใหญ่ดีกว่าค่ะ ที่เนี่ยไม่เหมาะกับคุณหนูหรอกค่ะ
ในฐานะผู้สืบทอดรุ่นเหลน ฉันอยากจะเข้ามาชื่นชมชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของคุณทวดบ้าง เจ้าพระยามณีธรรมราชภักดี ต้องถูกจองจำวิญญาณตราบชั่วลูกชั่วหลาน ของเจ้าพระยามนตรีอมาตย์ไกลศรี ตลอดกาล
ไหนอะฮะทายาทรุ่นโหลนของไอ้ฉิมมันนะ <laughs> ไง นางลดามณี ลูกของเจ้าอะข้าอยากเห็น ว่ามันจะมาสืบทอดความชั่วช้าสามานของเจ้าได้นานสักแค่ไหน <laughs> อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน <laughs>
พี่พล พี่พลครับ ไหนว่าจะกลับอาทิตย์หน้าไงครับ พี่พลครับ
จ้าเอ๋
พิมพ์น่ะเอง นึกว่าใคร
คุณอาหลับแล้วเหรอ
คุณโสเนี่ยมีธุระด่วนหรือยังไงคะถึงได้รีบกลับ หรือว่า เจ้าของบ้านจะรีบเข้านอน
จะมานอนเนินอะไร ผมอ่ะเห็นหน้าพิมพ์ก็หายง่วงมันปลิดทิ้งแล้ว
งานยุ่งไหมโมก เห็นนอนดึกทุกคืนเลยอะ คืนนี้พิมพ์ก็ไม่รู้ว่าจะได้นอนหรือเปล่า พรุ่งนี้ก็ต้องส่งบทให้ได้เลย ถ้าส่งไม่ทันน่ะ มีหวังโดนเฉ่งแน่ๆเลยอะ เฮ้ย
รู้ตัวหรือเปล่าพิมพ์ เวลาผมได้อยู่ใกล้ๆพิมพ์แบบเนี้ย ผมมีความสุขที่สุดเลย ถึงมันจะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ แต่มันมีความหมายนะ
พิมพ์เป็นห่วงความรู้สึกโมกนะ แต่พิมพ์ก็ต้องเห็นแก่แม่ พิมพ์ไม่กล้าทำร้ายจิตใจแม่ บ้านอยู่ใกล้กันแท้ๆแต่เหมือนอยู่ไกลกันตั้งโยชน์นะ
ผมอยากให้บ้านหลังนี้มีพิมพ์อยู่ด้วย ตลอดเวลา
เออ บ้านใครนะโมก น่ารักจัง น่ารักจริงๆนะ บ้านริมน้ำ บรรยากาศดีดี โมกนะออกแบบเก่งนะ บ้านหลังเล็กๆ แต่ว่าดูอบอุ่นมากๆ บ้านลูกค้าเหรอจ๊ะ
บ้านในฝัน ของเรา ผมฝันเอาไว้ ว่าเราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป
เป็นดังเวรกรรม หรือต้องคำสาปให้รักต้องพรากไม่เคยสมดังใจ โหยหาความรัก กลับไร้ซึ่งเยื่อใย ไม่มีใคร เข้าใจบ้างเลย